ปีที่แล้วมันก็มีดอกแต่ที่ผมไม่ให้มันติดลูก
นี่ อ๋อ
มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
นี่สวนลุง อะไรนะ
ลงเสมียนครับ
ลุงเสมียนครับนี่ครับบรรยากาศเลยฮะนี่ทุเรียนนะฮะทุเรียน
นะ
นี่สีขอเหมือนกันเนี่ย
สีขอ
นะฮะนี่
ก็ผมบอกแล้วว่าสีขอปลูกได้ครับ
ปลูกได้เนาะ
ปลูกได้เดี๋ยวมีลูก
สีขอ มีลูกครับ
ครับ
นี่บรรยากาศนี่ก็ทุเรียนเนี่ยก็ประมาณเกือบ โอเป็น10 เม็ดแล้ว อันนี้
4 เมตร 5 เมตร
นี่ลุงมัน เวลาเราใส่เรา ตัวนี้เราจะใส่แบบไหนเวลา
ครับนี่มันเดินน้ำมาตลอดเลยนะ เดินสายน้ำ
ใส่น้ำเสร็จ
แล้วครับเนี่ยนะเราใส่สปริงเกอร์
ซิเก้เนี่ยเราสมมติว่าตอนหน้านี้เรา ต้องพ่นน้ำไหมหรือมันเป็นไงครับ
อันไหนฮะ
ตัวสปริงเกอร์เนี่ย
สปริงเกอร์พ่นน้ำครับ ตัวนี
คือ ปรับ้
ผมให้น้ำเมื่อวานมันก็ออกตามนี่แหละ
ประมาณเราใช้ประมาณกี่นาทีครับนี่
ประมาณถ้าต้นขนาดนี้ถ้ามันแรงๆอย่างนี้เราก็ประมาณ30 นาทีแค่อยู่ได้
อ๋ อให้มันอยู่ได้เนาะ
ครับแค่อยู่ได้ แค่อยู่ได้ก่อน เพราะว่ามัน แดดมันร้อน
ถ้าตอนแรกๆนี้ลุงเพาะเสร็จเราก็ใช้ให้น้ำแบบไหน
ใช้ให้น้ำนะครับมัน
มัน
การใช้ให้น้ำก็ เราให้ทุกวันก่อน
อ๋อให้ทุกวันก็คือวันละ
ครับ ก็
30 นาที
ครับวันหนึ่งก็ให้แป๊บเดียวเรารดน้ำแบบพวกอย่างนี้สปริงเกอร์มีสปริงเกอร์ก็ประมาณให้มันชุ่มหน่อย
อ๋อให้มันชุ่ม
ว่างั้น ครับ มันชุ่มหน่อยก็มันยังเล็กให้น้ำมากก็ไม่ได้
อ๋อก็คือ
รากเน่าอีก
อ๋อให้เยอะก็รากเน่าเนาะ
รากเน่าเสีย
อันนี้ครับ เรามาเดินดูฮะนี่เนาะฮะ นะเนี่ยดูผมก็ถามไปด้วยเนาะนะครับนี่ครับบรรยากาศ วันนี้มา อำเภอศรีขอครับเป็นคนต้นแบบนะเนาะต้นแบบเนาะ
ครับ
โคกหนองนาด้วยนะครับแล้วก็ เป็นของพัฒนาชุมชนด้วยนะครับ วิธีง่ายนะฮะนี่ลุงสิเมียก็จะปลูกกล้วยด้วย ปลูกกล้วยแล้วก็แซมด้วย
อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาออกแล้วเพราะมันติดแล้วมันจะรูดนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วเพราะว่าให้ลูกนิ่มแก่ก่อนแก่ปุ๊บผมจะขุดออกเลย
ให้ลูกนี่แกะแล้วก็ขุดออกใช่ไหมคือต้นขานนี่ก็คือ
ครับขุดออก มันอยู่ใกล้แล้ว
มันอยู่ใกล้แล้วเนาะนะครับ
ครับใกล้ต้นทีนี้มันจะรูดมันไม่แตกปุ๊บ
คือหมายความว่าไม่มันไม่พุ่มมันจะชะลูดเลยว่างั้นฮะ
ไม่ ใช่ใช่ใช่
นี่ฮะ
นี่ผมเพิ่งเอาออกไงคือมันได้กลางบ้างแล้ว
อ๋อเนี่ยครับ
ได้กลาง
ออกอ๋อถ้าตัดต้นกล้วยออกมันก็จะได้กลางเนาะ
ผมขุดออกเนี่ยผมขุด
ก็วิธีง่ายครับก็คือเอาดินพูนเนาะ เอาลุงเนาะเอา
ครับ
พูนดินให้
พูนครับเนี่ย
พูนดินหน่อย
ผมก็พูนเขาเนี่ย
นะฮะ เพราะว่าแกมีสวนอยู่จันทบุรีครับ
ผมก็พูน เนี่ย
มีที่อยู่ที่จันทบุรีครับแกก็มาเลยทดสอบปลูกเป็นแน่นอนครับ
นี่
นี่ฮะทุเรียนครับ
มันยังลกอยู่
อันนี้ก็คือแบบเป็นที่บังแดดเนาะ
ใช่ใช่ตอนเขาเป็นพี่เลี้ยง
นี่ที่บังแดด เป็นพี่เลี้ยงนี่นะฮะ
ตอนขั้นแรก
อ๋อนี่ฮะ
เราก็ต้องปลูก
แต่อันนี้คือต้นใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่
ตัดต้นกล้วยออกมาแล้วก็คือมันจะขยายแล้วตอนเนี้ย
ใช่ขยาย
ก็นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ
นี่เลยเอาออกหมดแล้ว
เออนะ
แต่ก่อนมันอยู่ใกล้ใต้ต้นอย่างนี้
จริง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 ๆมันเดี๋ยวประมาณปีสองปีมันก็วายเนาะเนาะ
ไหนฮะกล้วยอ่ะ
เออกล้วยมันก็วายเนาะ
มันวายอยู่ตอนนี้มันเราไม่อยากให้มันอยู่แล้วแหละ
อืม
ไม่อยากให้มันอยู่เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วแล้วก็ปล่อยให้มันโล่งไป
ครับ
ทำเป็นสนามไปเลยทำเป็น
จริงๆถ้าลุงถ้าเราปลูกติดกันสองต้นเนี่ยมันได้ไหมเห็น
ไอ้ทุเรียนนะครับ
ถ้าทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนไหม
เธอกลัวถ้าบางคนกลัวตายครับ
ได้ ครับสองต้นมันก็ได้
อืม
สองต้น
ผม
ตอนนี้เขานิยมครับสองต้นอ่ะ
ผมกะอย่างนี้แหละผมเดี๋ยวผมเอา
เพราะว่าแถวจันทร์แถวตราดเขาก็ปลูกสองต้นกันเดี๋ยวนี้
ขอเผื่อกันไว้เนาะ
ครับ
ถ้ามันตายมันก็จะได้อีกต้นหนึ่ง
บางคนเขาจะปลูกเม็ดต้นหนึ่งแต่เม็ดผมไม่นิยมให้ปลูกอ่ะ
อืม
คือถ้ามันไปทาบต้นตัวนี้ เม็ดปลูกนี้อันนี้ปลูกนี้ถ้าเราไปทาบต้นมันจะมีลูกช้า
อ๋อ อ๋อก็คือ
ครับ ต้นใหญ่แต่มีลูกช้ามาก
แต่ต้นใหญ่อยู่ใช่ไหมคือมัน
ครับ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
มีลูกช้า
เออผมเข้าใจแล้วเนาะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะปลูกทุเรียน
มันไม่เหมือนกันครับ
อาจจะปลูกทุเรียนไม่เกิดเนาะ ก็ไม่ปลูกไม่ต้นผสมด้วยก็ได้เนาะ
ได้ครับได้
เออมันจะแบบบางคนบอกกลัวตายเพราะว่าทุเรียนมันเป็นก็
ได้หมดเลย ปีนี้ก็ปีนึง
อันนี้ปีหนึ่งใช่ไหมครับ
ยังถึงปีเดียวนะเราเนี่ยแหละ
นะฮะก็
มันต้นกันขนาดนี้ครับ
ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ นี่ฮะบรรยากาศโอ้
บ้านเราอ่ะมัน ภาคอีสานอ่ะมันทำยาก
เออใช่มันร้อนเนาะ
มันไม่เหมือนภาคโน้นเขาไม่เหมือนภาคตะวันออกของเขา
ของจันทบุรี
แถวโน้นเขาเป็นดินลูกรังเป็นลูกเนินอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอเรามันเป็นดินถม
ใช่นี่ทางนี้ก็ใช่ครับนี่ครับ
มัน
ทุเรียนทั้งนั้นเลยครับ
ทางโน้นก็ใช่ทางโน้น
ฐานแปลงผสมผสานทุเรียนครับ ก็ประมาณปีหน้านี้น่าจะมีลูกเนาะ
มีบ้างมีเป็นบางต้นครับ
มีบางต้นครับแต่ก็ต้น แต่สวยดีครับต้นเนี้ยดู
ยังก็ยังเล็กอยู่ มีเป็นบางต้น
นี่ครับ โอ้งามครับ ลำไยก็มี ต้นนี้ก็งามเลยครับ
อันนี้แต่งกิ่งแล้วครับแต่งเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวาน
อ๋อหมายความว่าคือถ้ากิ่งตัวไหนที่มันนี้ก็แต่งเอา
แต่งแล้วครับมีแต่งแล้ว
คือ
สวยงามแต่งแล้วครับ
อ๋อก็คือกิ่งที่มันออกตามนี้เนาะ
ครับเนี่ยเดิน
เนี่ย
แต่งโล่งครับ
แต่งให้โล่ง
แต่งโล่ง พอจะได้ไม่ติดเชื้อรา
อืมก็คือวิธีหนึ่งไม่ติดเชื้อรา
ไม่ติดเชื้อราต้นมันจะเน่าไง แล้วต้นมันจะดำ
นี่ครับ
อันนี้ต้นเราขาวชั่วแดงใช่
แดงก็จะดูสวยเนาะ
ต้นมันแดงอ่ะสวย ตอนนี้ออกดอกออกลูกผมไม่ให้มันติด
อ๋อก็คือ
ครับ
ต้นยัง จริงๆจะให้มีลูกก็ได้แต่ต้นมันยังไม่พอที่จะไม่มีลูกเนาะ
ครับไม่ให้มี
แต่รับประกันนี่ฮะนี่น้ำครับ
น้ำ
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหมดครับ
ไม่หมดแล้ว
ใช้ทั้งปี
อันนี้คลองไส้ไก่มาจากด้านโน้นมาไหลมานี้ เพราะที่ตรงนี้เราขุดรองรับน้ำมาเพราะว่ามันจะ
คือ ถ้ามันล้นยังไงก็ลงมาที่นี่รับประกันได้รับหมด
ลงมาตรงนี้ รับน้ำทั้งหมดอ่ะ
นี่ลำไยก็มีครับ
ไอ้ตรงจะขุดโคลงน้องนาเนี่ยตรงนู้น ที่ผมไป
อ๋อ อันนี้ขุดหรือยัง
ยังครับ
อ๋อยัง
เมื่อวาน
เขามาดูแล้ว
พัฒนาชุมชนก็มาคุยกันอยู่เป็น 2-3 ชั่วโมง
เดี๋ยวคงจะมาขุดแล้วครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับที่นี่คืออันนี้แค่
ใหญ่
เห็นถาม แม่บ้านบอกว่าประมาณ 5-6 ปีเนาะดูซิ 5-6 ปีได้ขนาดนี้เต็มที่เลยครับ
ครับอันนี้ที่บำรุงจริงๆแล้วอยู่ประมาณ4
เนี่ย
ปีเอง
4 ปี
4 ปี 5 ปีเข้า 5 ปีเนี่ยบำรุงจริงๆ
ครับ
กล้วยก็มีด้วย
นี่กล้วยก็สุกแล้วครับนี่กล้วยสุกแล้วครับเนี่ย
นี่แต่งกิ่งแล้ว
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ลูกมัน อันนี้เก็บลูกหมดแล้ว
นี่เป็นเงาะครับ เงาะก็มีลูกแล้วเนี่ยนี่อ่ะนี่ลองครับนี่เงาะมีเลย
ลอง ลอง เนื้อดีนะครับ อันนี้พัฒนาชุมชนเก็บไปหมดแล้วเก็บไปเมื่อวานก่อนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ หวานครับ
หวาน
หวานมาก ลำไย
ลำไยกำลังออกครับเนี่ยครับ
มันก็ มี เรื่อยๆครับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆที่ผมทำ
เงาะก็
ปีหน้าออกลูกมาแล้วอันนี้ก็มีลูกครับเก็บหมดแล้ว ต้นนี้ก็เก็บ หมดแล้ว
เงาะ
มีแต่มีปะปลายครับมีไม่มากผมเป็นปีแรก
ปลาครับปลา เลี้ยงปลาอะไรครับนี่
อันนี้ปลานิลครับปลานิลกับ ปลาตะเพียน
นะครับ
มาอย่างละ 2,000 ตัวนะ
นี่ครับ ปลูกไปเถอะครับหลายคนบอกว่าปลูกไม่ขึ้น ลองปลูกเล่นๆไปก่อนเนาะ
สวนผมมันขึ้นหมดแล้ว
ใช่
ได้หมด ทุกอย่างมันก็มีหมดแล้ว มะม่วงก็มี
อยู่ที่ใจรักแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
มงตรงเตง ครับ
พอเรามีน้ำแล้วไม่กลัวหรอกว่า
ในด้านนี้ก็
จะ
บ่อนี้อยู่ที่ประมาณอยู่น้ำที่อยู่ เก็บน้ำอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรนะ
อ๋อหมายความว่าคือขุดไปคือยังเหลือน้ำก็ยังประมาณ5 เมตร6 เมตร
ใช่เนี่ย
แต่ปลาเยอะเลยครับลูกปลากำลังลูกปลานู่นไงอยู่ฝั่งด้านโน้นครับ
เยอะ บานเตเลย ปลาเป็นหลายหมื่นตัวนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวครับ ดูในบรรยากาศ
ดู นี่
โอ้ เนี่ย
เยอะมากปลา
นี่บรรยากาศครับ
มี เป็นโคก็มีดู
ชมพู่โอ้ชมพู่ออกแล้วครับเดี๋ยวต้องลองสักหน่อย
อร่อย
มันจะร่วงแล้วเนี่ย
มันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันยังไม่สุกมาก ยังไม่หวาน
เนี่ย
หวานน้อยหน่อย
สักสองครับสักสอง
ครับเอากินเลยครับเก็บกินได้
นี่
กินได้แต่มันยังไม่ค่อยหวาน มันยังไม่สุกมากอ่ะมันเพิ่งเริ่มสุก
วันนี้ก็มาซื้อ พันธุ์ ของลุงเสมียนครับ กระท่อมชมวิวครับ
ครับ
กระท่อมก็น่ารักครับ
นั่งนั่งก่อนนะนั่งก่อนเดี๋ยวผมไปหาเก็บเงาะกินก่อน
ไม่เดี๋ยวผมจะไปพอดีลูกเข้ามาด้วย
อ้าวเดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็ได้บรรยากาศเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงเก็บเงาะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อทุเรียน ต้นทุเรียนจากลุงไปด้วย
ครับ
หาปลูก
เก็บเงาะกินง่ายพอได้กิน
นี่เงาะครับเงาะครับ
ชิมดู พอได้ชิมเพราะว่ามันจะหมดชุดแล้วนะมัน
เออ
เมื่อกี้เก็บไปให้น้องในรถ
อ๋อครับครับ
แล้วเหรอ
เก็บไปได้หน่อยนึงอ่ะ
เออเออ
เออ
แต่มันสูงเราเก็บไม่ได้
เออก็นี่เก็บให้ชิมกินกัน
อืม ชิมครับ เงาะก็โห
มัน
ต้นเดียวหลายๆคนมองว่าเงาะมัน ต้นเดียวก็โหมหาศาลครับ
วายวายแล้วอ่ะ
มันวายแล้วอะ
ครับ
เพราะว่าเก็บขายไป ตอนนี้ไม่ได้เก็บขายแล้วว่า
ตอนนี้เอาไว้ให้คนให้
ใครคม
นักท่องเที่ยวเข้ามาชมก็
อ๋อ
เยี่ยมชมกินกัน
ให้ กินคนละนิดคนละหน่อยครับ
นี่ครับเงาะครับ
ไม่ได้ขายแล้ว
มาแวะเยี่ยมได้นะครับช่วงนี้ก็มาดูก่อน
เอาไว้
เดี๋ยวถ้าวันหลังจะมีก็เดี๋ยว เราจะโพสต์กันเนาะนะครับ นี่นะเงาะเงาะ ขอบคุณครับติดตามชม เดี๋ยวเรามาเยี่ยม กับลุงเสมียนครับ
เสมียน
นี่นะ
เนี่ยที่เราไปประชุมด้วยกันวันนั่นแหละ
ประชุมด้วยกันครับขอบคุณครับ